สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ไม่มีคลิปกับเขาเลย วันนี้แม่น้อยไม่มีคลิปเลยค่ะ ไม่มีคลิปเลย คลิปคลิปก็ไม่ได้ทำกับเขา สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคน พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อ มาคุยกันยามเย็นค่ะตะกี้เดินไปเซเว่น เดินไปหาซื้ออะไรมากิน ก็ไม่รู้จะกินอะไรก็เลย เอ่อ ไม่อยากข้าวอ่ะ ไม่หิวข้าว คือ มัน มันเบื่อ เบื่อข้าว อืม ก็เลยไปซื้ออันนี้มากินเขาเรียกอะไร ม้าลา ม้าลาบ่ นี่ มาล่า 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 กับขนม อันนี้มันแก้ว ซื้อเซเว่น มันแก้ว อันนี้ก็ซื้อที่เขาขายอยู่ มาล่า มาล่า อันนี้ก็เค้ก เค้ก อันนี้อะไรไม่รู้ นี่ นี่ อันนี้ก็เขาบอกว่าอร่อยเนี่ย อันนี้มัน กินแล้วค่อยเข้าบ้าน นี่แหละ อยู่คนเดียวมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อืม โอ้ยมันเดือดกระดับ เผ็ด มาเด้อมาทานด้วยกันค่ะทุกคน เป็นยังไงกันเนาะวันนี้เนาะ วันนี้ ยูทูบเบอร์แห่ไปดู ชื่อสีกอ บ้านกกอก ไม่น้อยก็ไปดู เห็นหลายคนเข้าไป แต่บางครั้งเรา เราไม่เข้าไปเรา เราไปแอบดูเฉยไปแอบดูห้องคุณนาทีบ้าง ห้องช่างตั้มบ้าง อืม ไม่ได้เอากระดาษมา ได้ยินเสียงคนบางคนน่ะ อยู่นั่นน่ะ อืม มาล่ะมาล่ะ อืมอร่อย ไม่ได้คุยเลยมีแต่กินให้ดู คุยกันไปด้วยนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วนะ พรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า เดี๋ยวก็สิ้นเดือนสิ้นดาวแล้วทุกคนเอ้ย สิ้นเดือนใครไม่อยากให้สิ้นรู้ไหม ทุกคน คนมีเงินเดือนกินอยากให้สิ้นเร็วๆ คนเช่าบ้าน ไม่อยากให้สิ้น เพราะอะไรสิ้นเดือนต้องต้องมีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านใช่ไหม นั่นแหละคนมีงวดรถโอ้ยสิ้นเดือนก็ต้องจ่ายค่างวดรถ บางคนเงินเดือนก็ไม่เหลือ จ่ายค่างวดรถงวดรา ค่าเช่าบ้านเราเราเช่าอยู่ก็ต้องจ่ายใช่ไหม เนี่ย คนที่เขาเช่าบ้านอยู่เขาไม่อยากให้สิ้นเดือน คนที่มีบ้านให้เช่าอยากให้สิ้นเดือนเร็วๆ เพราะเมื่อไหร่เราก็จะเก็บค่าเช่าบ้าน <laughs> ไม่ได้ก็ได้ ถูกไหม คนที่ เช่าบ้านไม่อยากให้สิ้น คนมีบ้านให้เช่าอยากสิ้นเดือนเร็วๆเพราะ ต้องเก็บค่าเช่าบ้าน มีบ้านให้คนเช่าน่ะไม่ดีนะ แต่ก่อนนี้ แม่น้อยอยู่กับสามี ตั้งแต่เพิ่นยังไม่ตาย แม่น้อยไปเก็บค่าเช่าบ้าน ห้องแถว แถวธนาคารกรุงเทพจำกัดน่ะ อยู่ในเมืองน่ะอยู่ในตลาดเลยแถวห้าแยกอะ วงเวียนห้าแยกอะแถวบขสเนี่ย ทั้งหมดห้องแถวสิบสองห้องสองชั้นสามชั้น สิ้นเดือนมาแม่น้อยจะเอาใบเสร็จไป ไปเก็บบ้านนั้นก็เอาใบเสร็จให้เขา เก็บทุกเดือน ถ้าถ้าคนจ่ายเป็นปีเราก็ไม่ได้เก็บ บางคนก็ ทำสัญญาสามปี จ่ายล่วงหน้าแค่สามเดือนเก็บ รายเดือน เดือนละหมื่นกว่าบาทเดือนละห้าพันบาทแล้วแต่ ต่ำสุดก็ห้าพัน ห้องหนึ่งต่อเดือน สมัยนั้นมันไม่แพง สมัยนี้ ตกเข้าหมื่นกว่าบาท หมื่นสองหมื่นกว่าจะไปเช่าตึกได้จะบอกให้ แต่ก่อนเนี่ยตึกของปู่แม่น้อยเยอะ แถวธนาคารกรุงไทยก็มี ตรงธนาคารกรุงไทยก็เป็นที่ของของปู่ ธนาคารกรุงไทยสาขาหนึ่ง อุดรหลังยี่ชุน ว่าแต่ก่อนนี้ ไล่เก็บค่าเช่าที่สิ้นเดือนมาไปเก็บ สมัยก่อนนะ พอปู่ ปู่เสียก็แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งญาติ ใครไม่อยากเก็บไว้ก็ขายอืมใครอยากเอามุงมันสังขยาไว้ ผู้พี่อยากเอาไว้ก็เอาเงินให้น้องไป อืม ถ้าไม่เอาเขาขายให้คนอื่นก็แล้วไป อืมนั่นแหละ แต่ก่อนสิ้นเดือนนะเก็บไร่จะเก็บ วิ่งเก็บ ค่าเช่าห้องอืม ใช่ไหมคะทุกคนโอเคแม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะไม่มีอะไรมีแต่กินให้ดูเฉยๆนี่ นี่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะเจอกันที่ งานองค์ปู่ปาริจิตวันที่เก้าที่สิบนะคะเจอกันทุกคนทุกท่านนะคะ คนไหนเดินทางมาก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ถึงจุดหมายปลายทางนะคะทุกคนอืมเจอกันสิบเก้าที่องค์ปู่ปาริจิตโอเค อร่อยอืม ขอบคุณนะคะ อย่าลืม ขอฝากทีมงานศิษย์เก่าทุกคนทุกท่านด้วยค่ะโอเคเจอกันใหม่บายปูนปูน